สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้เรามาดูการสร้างบ้านของอีหลากันนะคะ ว่าอัปเดตถึงไหนแล้วนะคะ เราไปตามรับชมดูเลยค่ะ
ตั้งเสาแล้วค่ะ เขาเอิ้นว่าอหย่างก่อน
ต่อหม้อ
ต่อหม้อ
ตั้งเสาต่อหม้อ
ต่อหม้อตั้งเสาเรียบร้อย
อันนี้เท่ข้าง
โอ้ยแม่นหยังน้อบ้านนี้กดกับบ่ถือตาข่อยก็ได้ เหลือเพิ่นเทคานตินะ
เทศขั้นกันดินกัน ขั้นกันดินกัน
แล้วอย่างขั้นกั้นดิน
แม่น
อ๋อจะทำคันกั้นดินก่อนข้างหน้าไว้ถ้าปลูกหญ้าได้จะเฝ้ามอง
อ่า
ความคืบหน้ามาเบิ่งบ้านค่ะว่าคืบหน้าไปใส่ ต่อมาแล้วเบิ่งเสาพี่น้องเสาใบใหญ่ค่ะ เพิ่นว่ามันตึกสี่ชั้นนั่นแหละ เฮ็ดรากฐานต้องมั่นคงค่ะเฮ็ดเนาะเฮือนเฮาเนาะเฮ็ดเทื่อเดียวมัน เฮาก็ต้องพูนฟังนะพุ่นน่ะ แดดอยู่ บ่หนาวปานใด บ่ฮ้องบ่ฮ้องบ่ฮ้องมันฮ้องหยังบุนี่ ไม่ออกค่ะ ทำขนของช่วยแม่เก็บของช่วยแม่ อันนี้สวยซ้ำน้ำมาก่อนตั้งแต่มือพุ่น เสียไว้ขึ้นเฮียนใหม่ บ่เอาไปพุ่นเพราะว่าชุดอยู่บ้านพุ่นก็มี
พูด
ห้องนี้นะคะที่แม่แม่มาพักห้องชุดยังไม่ได้ขนชุดเข้าใส่เลยไม่มีบ่มีเวลาอีหลีหัวจะมีเวลาได้ไหม มาบ้านไม่เหยียบบ้านหมู่บ้านนี่แหละก็ไปบ้านดุงไปเบิ่งปู อั่น พี่เขยยาแล้วบ่สบาย
ตัวไฟคอยเอามาใส่ได้เลย
อันใด
ตัวไฟ
จะเอามาใส่ในห้องเลยเหรอ มาแล้วหลวงพ่อออก
เอาฟังให้หน่อยดิ
ฟังทางใดบ่ได้เพิ่นจะอยู่พื้นแล้วกัน
แล้วท่านเอาใส่นี่
เอาไหน
เอาตัวนั้นมาใส่นี่
ใส่มันเป็นแบบใด
เดี๋ยวมันจีบว่ามันจี
นาย <laughs> นายไม่อะไรจะดื้อเออเพิ่นอยากนอนเพิ่นอยากเข้าไปนอนในห้องนอนแล้วเพิ่นเขียวแม่ไปเนี่ย ตัวใด
เดี๋ยวมันอยู่ข้างให้แล้ว
อ๋อ มีทำนั่นติ
เสีย
หอยชุดนี่นะ
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวจังสิพ่อแล้วเบิ่งชุดข่อย
ว้ายออกมาเบิ่งกันไปเอออย่าออกมา
เอาเข้ามา อยู่มี พ่ออันในหันนั้น ห้องผ้าจะต้องเมียนไหมบ่ไปไว้ห้องน้อยบ่
เออ
ไปไว้ห้องพุ่นบ่
เออ
โต๊ะหมู่หรือว่าจังได
อ่ะ ถ่ายเรื่องอะไรบ่ต้องมา
ปิด
ไม่ต้องมาหรอก
มาจังไดเดี๋ยวนี้แม่ โอ้ยนะ เราต้องผูก นั่น นั่น ค่อยเปิดแอร์แล้วก็อันนั้นค่อยตัว สวัสดีค่ะ แม่แม่มื้อนั้นนั่นพากันห่อเขาไว้แล้วคือบ่เอาไปเบิดข่อยว่าแต่มาเห็นห่อเขายังอยู่ คือว่าเติมกันไปให้เบิร์ดนี่แม่ อันนี้ของล่างทรงมาโอ้ยคิดถึงพอดีเลยพ่อตุ้มแม่อุ้มสวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้มีงานนะคะแต่แรกไม่อยู่ในชั้นทีวีวันนี้เพิ่นเลื่อนมือ ก็เลยถือโอกาสได้กลับมาบ้าน อยากน้ำยูมีพี่ก็บ่เอาไว้เด้พี่ก็ว่าบ่มันไปโลดไปนะเขาก็สิรำคาญตัว <laughs> มาเลี้ยงแล้วก็เป็นภาระข่อยบัดนี้ เฮ็ดเวียกก็แม่นได้เอามานำ เขาว่ายาจมว่าซั่นเขาว่า แนวกันดิบ่พวงอุ้มหมาพวงไปหันหอบอันนี้ซอยนายสั่ง สวหล่อเนาะสัวเอามันมาผูกแหมเอาว่าพี่ ยังมีหมามานี่ลูก หมาคอยตากแดดมา มาหาแม่หาแม่ บ่ต้องไปเลยถ้าท่านไปหาพี่กีเลยไป คันดื้อไปเอาไม่นี่คุยกับแม่แม่ก่อนคุยกับแม่แม่ก่อน อันนี้ไงสวัสดีค่ะหนูคนดื้อค่ะ สวัสดีค่ะ หนูง่วงค่ะแต่หนูก็อยากไป สวัสดีค่ะ ขอจะเศร้าใส่ฟิลเตอร์กันนะคือ ฟิลเตอร์อันนี้คือขาวว่ะ เปลี่ยนบ่เป็นบัดทัน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พ่อไปเบิ่งบ่พ่อมันแค่นี้ แต่อยากเรียนน้ำข้นเป็นหลาย บัดยามนั่นเจ้าของ หมอเขาอยู่น้ำพี่กีเขาบ่อยู่ รักกันไหมคะเรารักกันไหม เอารักกันอ๋อหนูรักแม่ไหม ก็จะต่อไปแล้วนะ พอกันพอกันพอกันแล้วเราจะได้ทำงานไหมเราหยอกกันอยู่อย่างเงี้ยเราจะได้ทำงานไหมคะ จะได้ทำไหม สวัสดีแม่อองค่ะสวัสดีค่ะ ได้กลับมาบ้านค่ะเมื่อวานมายามปูมายามผู้ป่วยอยู่บนดุง มาหอดกะได้ไปบันดุงเมื่อวาน แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งของเนี่ยซุ่มได้ตกค้างอยู่ในนี่ สิจัดของ ว่าอันใดมีอันใดเป็นอันใดเนี่ย ใส่ปอกนี่ใส่อะไรดีกว่า น้องอยู่หัวตะตื่นทอดหมูกระตำเจียวไว้นะ พ่อกับแม่นหนึ่งป่า มีตุ่มแล้วไปตลาดแล้วได้อันเนี่ยก็ได้ดอกบักอืออ่อนกับเห็ดเฟี้ยง หนึ่งเห็ดเฟี้ยงพี่น้องเศร้า โอ้ย นี่ <laughs> ข่อยที่ผูกมันใส่หยัง อันนี้ใส่ขา โอเคเธอก็ไปไหนไม่ได้เธออยู่ในขา เฮ้ยแบบนี้มาแกะกล่องใส่แม่เร็วเร็ว สวัสดีค่ะเราจะเริ่มแกะกล่องนี้ก่อนว่ามีอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี มะขาม พวกพี่เรียนเล่นน้ำตังเข้ามานอนกับแม่มา น้ำตังมา แม่งเรียนเขามาเบิดสู้ตัวมันนะเท่า
ออกมาออกมาเร็วเร็ว
น้ำตังมาได้มายมไม่ได้ผู้ชายไม่ให้เข้า
ยกออกมาเร็ว
น้องอ้ายพ่อ บักยม เอาไว้บุญไว้แล้ว บุญไว้แล้วนับตังค์ครับพี่ เขาสิขาบคอเอาเด้ มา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  พ่อข่อยเอาบ่อยู่ได้เนี่ย
มามาเร็ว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 
นั่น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 
เร็วยอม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 
โยมมันเห็นผู้สาวหน่อย นั่น นั่นนั่นนั่น โอ้ยนับตังจกตาวเจ้า เอามือตบหัวน้องว้ายอย่าเฮ็ดน้องนับตัง นับเออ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 นับตังก็อยากนั่งตักเมีย โอ้ยพ่อ มา
มามา
ตายพี่น้องเห็นความวุ่นวายของข่อยปะ มาโยม น้อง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  ท่านสูบประตูใหญ่ก็สิปล่อยใส่กันเลยน้ำกันเลยนะ
มาเร็วมาเร็ว
นับตังก็อยากแย่งแม่ เออเออเออนับตังนั่งตักยูมีกับนั่ง ยูมีกับนับตังฮักกันบ่เอาพ่อพ่อกัดพ่อ <laughs> สัว
มาตังมามาตังมา
เออเออเออ โอ้ย เออขอเมาส์กันพี่น้องรอบหนึ่ง อื้อยังมึนไหล เฮาเอาไปวัดปะ เอาใส่รถไปโผดปะ
เนี่ยได้เจ็บจีตัวจริงเนี่ยเด้อ นี่มีเอ้ย
เพราะปันกันน่ะแม่ญาตินั่งตักแม่แต่นายให้
ปล่อยได้หัวเราะ
อีนับตังก็อยากนั่ง <laughs> อีนี่ก็อยากเขานั่งตัก ขอโทษนะคะ พูดจาไม่เพื่อเหรอ เสือไปโผดทั้งพ่อทั้งลูกแหละหนหวยเหรอ
ทำไมได้เลยบ่ะ
ก็หอยได้อยูสวัสดีค่ะน้องมีสวัสดีค่ะ สวัสดีครับไลฟ์ให้เบิ่งดูดูโดนๆนะเด้อครับ โอ้ยพวกเจ้าหมู่เจ้าเห็นความวุ่นวายของข่อยบ่เมื่อกี้ เรียนเข้ามาพากันแย่งซีนกันย่านแม่กับพ่อบ่ฮัก อีน้อยๆนี่ก็ นั่งบีบน้ำหูน้ำตามาเศร้านี่ มาพอพาพี่มาขามไปเล่น ไม่รู้ทำไมเขาอิจฉากันอ่ะ เขาคงจะแบบอยู่มีได้ไปกับพ่อกับแม่ใช่ไหม แล้วเด็กน้อยมันนี้เขาขาดความอบอุ่น เขาอยู่ตั้งแต่แบบอยู่ด้วยลำพังเสร็จ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ต่ายค่ะ ข่อยแก่ก่อนข่อยสิแก่ก่อนข่อยก็นั่งภาคอยู่ข่อยก็เลยบ่แล้วเป็น
น้องยูมิอยากเล่นกับพี่ๆนะคะ โดยเฉพาะพี่นับตังนะคะ อยากเล่นด้วยกันนะคะ แต่เด็กๆเขาก็ยังมีแย่ๆกันมั่งนะคะ ก็ต้องคอยดูแลนะคะ เพราะว่ายูมิตัวเล็กนะคะ ส่วนพี่นับตังตัวโตนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากแม่อุ้มนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ